สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ดวงการเงินในเดือนพฤษภาหกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรเอาเรามาดูกันนะครับ ได้ไพ่เดอะสตาร์นำหน้ามาเลยทีเดียวเขาบอกว่าแหมทำอะไรคุณก็รุ่งนะทำอะไรคุณก็โดดเด่นนะขอให้มันปังขอให้มันดังเนี่ยเป็นใช้ได้ มันจับเงินจับทองอยู่เหมือนกันสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะโอ้โหไพ่คิงเหรียญเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาให้เราดีอกดีใจ แต่เขาบอกว่าในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะ ได้คิงเหรียญเนี่ยพูดถึงว่าเฮ้ยพอเราเนี่ยนะเริ่มมีเงินมีทองแล้ว ก็จงอย่าสุรุ่ยสุร่ายนะครับอ่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับไพ่ Chariot เนี่ยนะออกมาเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่อง Chariot นะเรามาดูเรื่องห้าเหรียญก่อนนะทำไมแหมมันเมื่อกี้มันกำลังลุ่งๆอยู่แต่มันเป็นขอทานแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะลืมประมาณตนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ให้นึกถึงวันที่เราไม่มีนะให้นึกถึงวันที่เรานะเคยลำบุงลำบากเก็บเงินเก็บทองเอาไว้นะถ้ารุ่งเก็บเงินเอาไว้นะถ้าร่วงก็ต้องทำใจนะเพราะว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานไปแล้วนะครับแสดงว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนคุณเองว่าอย่าทำอะไรที่ว่ามันสุดโต่งเกินไปนะนะครับอ่าเอาเอาแค่พอดีพอดีอ่ะจบไปไม่มีใครอยากจะดูไพ่ห้าเหรียญนะครับแหมเป็นไพ่อัปมงคล นะ The Chariot ที่พูดถึงอะไรนะครับเขาพูดถึงการที่คุณเองเนี่ยทำอะไรให้มันโดดเด่นนะทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ให้คนเห็นในหมู่มาก จะชักนำชักพาเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าคุณนะอย่างดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีสิงห์อยู่เหมือนกันเนาะเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ